สวัสดีค่ะ ครูหมิวติวเอง วอร์มเสียง ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้เข้าวันที่ สิบ สิบสอง แล้วนะคะ อ่าวอร์ม วอร์มใหม่ทุกวันนะคะ ไม่มีการวอร์มเก็บไว้แล้วก็มาโพสต์เนาะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ สิบโมงแล้วค่ะ อ่า ยังไม่ได้ทานอาหารนะคะ ดื่มแต่น้ำ อยากให้เสียงของเราเคลียร์ที่สุด มีเมือกน้อยที่สุดนะคะ เรามาเริ่มวอร์มเอ็กซ์ไซส์แรกกันเลยค่ะ คุณครู วันนี้คุณครูอยากวอร์มเป็น minor นะคะ ก็เลยคิดโน้ตมาว่า อ่า เป็นโน้ตอะไรก็จะได้โน้ต โดโมฟาโซฟาโมโดโมฟาโซ เป็นมีเนี่ย เป็นมีแฟลตนะคะ คุณครูจะใช้คำว่ามอ แต่พอเวลาร้องไปเนี่ยจะไม่ได้ใช้โน้ตนี้ แต่บอกให้ทุกคนรู้ว่าเรามีโน้ตอะไรบ้างนะคะ ให้ร้องฮอนะคะ ลงต่ำกันบ้างนะคะ ขึ้นวันนี้ก็ถึง High C ค่ะ แต่ว่าถึง ซี หก แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ แบบฝึกหัดแรกเนี่ยค่ะเป็น minor หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ร้องเพราะว่าจะร้องเป็น major ซะส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วเพลงที่เราร้องทุกวันนี้ค่ะจะมีทั้ง major และ minor คนที่ไม่ค่อยได้วอร์ม minor เนี่ยก็อาจจะร้องเพี้ยนได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นควรจะวอร์มทั้ง major และ minor ค่ะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะ คุณครูจะทำ lip roll เพื่อฝึกให้ลมของเรา flow นะคะ ใช้โน้ตโดมีซอนโดซอนมีโดมีซอนโดซอนมีโด แบบฝึกหัดนี้จะถึง ดี หก นะคะ ลงต่ำกันบ้าง แบบฝึกหัดต่อไปคุณครูจะเริ่มที่เสียงสูงเลยนะคะ เพื่อเช็คว่าตอนนี้เราเสียงสูงถึงแค่ไหนนะคะ โดยใช้โน้ตโดมี แบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าคนอื่นมาวอร์มให้เนี่ยเราจะผ่อนคลายมากกว่านี้แล้วอาจจะร้องได้สูงกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างเลย การตื่นมาการวอร์มตอนเช้าหรือว่าเอ่อเรายังไม่ค่อยได้วอร์มวอร์มน้อยอะไรแบบนี้เพราะว่าคุณครูเลือกแค่สี่ exercise นะคะอ่ะ exercise ต่อไป ร้องคำว่า อู วี ในโน้ตตัวเดียวนะคะ อู วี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  จบไปแล้วนะคะ สี่ แบบฝึกหัดค่ะ การวอร์มเสียงในวันนี้ก็จะหลากหลายนิดนึงนะคะ คุณครูก็ยังคงมีมาตรฐานอยู่ที่ ซี หก แต่ว่าวันนี้เป็น ซี หก ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ค่ะ ใครที่ชอบคลิปที่มาให้ความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนะคะ กด subscribe ใน YouTube กันด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจครูหมิวแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ